สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับหมอปลาเมืองสุรินทร์ครับวันนี้มีประสบการณ์ จากการใช้ชีวิตมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับส่วนจะเป็นยังไงเราไปฟังหมอฟังกันเลยว่า ได้ไป อยู่หลายจังหวัด ได้ข่าวว่าไปทำงานหลายจังหวัด
ใช่ครับไปทำงานหลายจังหวัดจะอยู่ในกับทางบริษัทเฟอร์เทคนะครับแล้วทีนี้ผมได้ไปลงงานหลายที่แต่ละที่เนี่ยก็จะได้ระยะเวลาประมาณ2
อืม
เดือน3 เดือนแล้วแต่ความ
ทั่วทั้งประเทศไทยนี้เราไปกี่จังหวัดแล้วถ้าเล่า ประมาณกี่จังหวัด
ไป ก็พูดถึงว่าไปอยู่หลายๆจังหวัดมาอย่างเชียงใหม่ก็เห็นว่าเมืองบ้านเมืองเขาสวยงามนะครับแล้วก็
อืม
ค่อนข้างที่เป็นเมืองที่มีความเศรษฐกิจดีพอสมควร
อืม
เทียบกับจังหวัดเราที่ได้ไปเห็นหลายๆจังหวัดมาว่าบ้านไหนเมืองไหนที่เขาค่อนข้างที่จะ
อืม
มีการใช้ชีวิตเศรษฐกิจค่าเงินที่เขาจับจ่ายใช้สอยเนี่ย มันมีค่ามากน้อยแค่ไหนกับการที่จะใช้เงินตราไปแลกกับสิ่งของมา แล้วผมก็เทียบกับจังหวัดผมเองเนี่ยเป็นคนจังหวัดสุรินทร์
อืม
แล้วทีนี้ผมได้ไปทำงานอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีผมไปอยู่ที่หาดเจ้าสำราญ
อ่า
มันห่างจากตัวเมืองของเพชรบุรีครับแค่15 กิโล
เป็นหาด
เป็นหาดริมหาดเจ้าสำราญครับเป็นหาดที่
อืมเป็นสถานที่เที่ยว
สถานที่ท่องเที่ยวครับเป็นทะเล
อ๋อ
และค่อนข้างที่แบบที่นู่น
อืม
เมืองที่ของค่อนข้างจะใหญ่นะครับเมืองที่มีวัฒนธรรมค่อนข้างที่ท่องเที่ยวเยอะ
อืม
แต่ การใช้จ่ายของนู่นเขาใช้เงินในราคาถูกได้ครับ
อ้าวเพราะว่า
มันเขาอาจจะติดทะเลของทะเลเขาก็จะถูกอยู่แล้วผมเคยไปกินข้าวจานหนึ่งเนี่ย50 บาทมันได้กุ้ง5 ตัวปลาหมึก2 ตัวผัดกะเพรากุ้งนะฮะเฮ้ย
โอ้ ในตอนนั้นใช่ไหม
ใน เมื่อผ่านมาก่อนเมื่อปี66นะครับช่วงพฤศจิปี6นี่เองที่ผมไปอยู่ที่นู่น
โอ้ เออ
แล้วก็ไปเห็นพวก อะไรหลายๆอย่างร้านค้าร้าน ขนมร้านตลาดนัดที่ไปเห็นเขาใช้ชีวิตค่อนข้างที่ว่า
อืม
ไม่ค่อยอยากเงินเฟ้อเท่าไหร่นะเพราะเงินเขาใช้ซื้อกัน10 บาท15 บาทเขายังซื้อได้
เออ
แต่บ้านเรานี่ขั้นต่ำนี้20ขึ้นเลย
นี่20แล้ว40แล้ว
20 40แล้วครับ
เออ
คือของเล็กน้อยอาจจะเป็น20แต่ที่นู่นเล็กน้อยเขาใช้ที่10 บาท15 บาท
อืมเอาเงินแค่นั้นไงใช้ได้เนาะถ้าบ้านเรามันไม่ได้เนาะ
นะฮะ ยังใช้ไม่ได้เลยแล้วก็
อืม
นับถือน้ำใจคนที่นู่นด้วยเขาค่อนข้างที่จะจิตใจดีกับคนผู้ที่มาเยือนมาพบมาเห็น
ไปอยู่นั้นกี่เดือนนะ
3 เดือนครับ
3 เดือน
3 เดือนกลับมาช่วงก่อนสิ้นปีเท่านั้นเองครับ
อืม อืม
ไปทำรีสอร์ทที่โน่นครับ
เห็นบอกว่าประเทศไทย77จังหวัดไปกี่จังหวัดถ้านับคร่าวๆอยู่ประมาณกี่จังหวัด
นับคร่าวๆนะฮะไล่
อ่า
ทางอีสานสุดก็มี อุบลร้อยเอ็ดสารคาม
โอ้
ขอนแก่นหนองคาย
เออ อืม
บุรีรัมย์ ต้องนับไหมบุรีรัมย์เพราะมันเป็นบ้านพี่เมืองน้องเราตรงนี้
เออวันที่น้อง
ใช่ครับ
มันก็ข้ามไปก็บุรีรัมย์ละ
ข้ามไปก็บุรีรัมย์แล้ว
อ่า
อ่าฮะ นี่คือ
โคราช
โคราชก็ใช่
อ่าโคราชก็ไป ก็มีทางไหนมีโคราชมีทางไหนอ่ะ
ชัยภูมิโคราช
เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ไปไหม
เพชรบูรณ์ไปเที่ยวครับไปเที่ยวไปภูทับเบิกไปแล้วก็ไปหลายรอบอยู่
อ๋อ พิษณุโลกไงทางโน้นพิจิตรอะไรใช่ไปไหม
พิษณุโลกก็ทางผ่านได้ไปจังหวัดตากก็ไปแล้ว
ตาก
ครับตากไป
โอ้โหเชียงใหม่เชียงรายเออทางโน้นมันโตไหม
เชียงใหม่ก็ไปเชียงใหม่ก็แบบค่อนข้างที่ว่าประทับใจด้วยว่า ช่วงเช้าตรู่เนี่ยหนาวกลางคืนนี่หนาวแต่กลางวันนี่ร้อนร้อนนอนกัน
<laughs>
คือมันต้องเข้างานกลางคืนนะฮะแล้วม
อืมั
นนอนกลางคืนไม่ได้พอเช้ามาก็มานอน
เออ
อยู่กันในบ้านไม่ได้ต้องมาหาเสื่ออะไรมาปูกันนอนได้ใต้ต้นไม้
เออ
อากาศเขาค่อนร้อนเย็นเขาหนาวกลางวันมาร้อน
เอออืม แล้วถ้ากลางคืนช่วงเย็นนี่ก็จะหนาว
หนาวเรียกว่าตลาดเขาที่นู่นนะครับเขาทำตลาดแบบที่สะอาดนะ
อืม
เขาจะเป็นโดมโดมเสร็จเขาจะมีที่กั้นมีทางน้ำไหลตลอดเขาจะเน้นกันมากเลยบ้านเมืองเขาเรื่องตลาดเนี่ยเขาจะเป็นล็อกๆที่ โซนของสดเนี่ยเขาจะมีแบบน้ำไหลผ่านแล้วก็คือป้องกันแมลงวันป้องกันแมลงไฟอะไรเขาต้อง
อ๋อ
ครบทุกอย่างเลยตลาดเขา
เออคือ
ที่นู่น
น่าอยู่แท้จ้ะ
เขาทำดี น่าอยู่ครับน่าอยู่
อืม
แต่ยังไปที่ภาคใต้ผมไปอยู่ที่ชุมพรผมไปเก็บมังคุดไปเก็บทุเรียนมาขาย
เออ
ผมไปอยู่ที่สวนแล้ว
อืม
มันต่างกันแล้วบ้านเราเนาะมันห่างกันแค่ไม่กี่เมตรมันก็เห็นอีกบ้านหนึ่งแต่ถ้าบ้านของชาวแถวอำเภอหลังสวนที่เขามีสวนเงาะสวนทุเรียนเนี่ย
เออ เออ
หนึ่งสวนเนี่ยเขาจะมีแบบประชาชนเขาที่นู่นเขาแบบว่าคนที่มีไร่มีสวนเนี่ย เขาสวนเขาอยู่จุดนั้นเขาจะมีบ้านหนึ่งหลังแล้วห่างกันไปประมาณเกือบครึ่งกิโลก็ไปเห็นอีกหนึ่งหลัง
อ๋อ
เขาจะหากันเจอ
ก็คือพื้นที่มันใหญ่อะนะ
พื้นที่มันใหญ่มันกว้างแล้วก็ไปผ่านในสวนเขาไม่ได้มีว่าจะมีแต่เงาะทุเรียนเขาก็ปลูกหลายอย่างแซมเขาขาย
อืม
ได้ตลอดทั้งปีแล้วแต่ฤดูที่โน่น
อืม เออ ดีเทเนาะ
ครับ แล้วส่วนไปที่สุราษฎร์ก็ตอนแรกก็แปลกใจด้วยความที่เราไม่เคยเห็นเอ๊ะทำไมบ้านเมืองนี่ทำไมบ้านเขาไม่มีหน้าต่างเนาะทำไมมีแต่ช่องลม
อืม <laughs> เอาไม่มีหน้าต่างเหรอ
ไม่ใช่ไปเห็นคอนโดนกนางเอ็น อ๋อ
อ๋อ
เห็นคน
คอนโดน้องนางเอ็น
ใช่ครับ
มันก็ไม่มีหน้าต่างที่บ้าไปแล้ว
ก็ไม่รู้จักว่าเป็นคอนโดแล้วก็สร้างเป็นตึกสูงแล้วตึก3 ชั้น4 ชั้นไง
เขาสร้างให้นกอยู่ด้วย
ใช่แต่ว่าเดือนหนึ่งก็เก็บเงินได้เป็นแสนเลย
เออ
แล้วปลูกขาย
เขา ก็สร้างแล้วก็มีไอ้ลำโพงเปิดล่อนกให้มันเข้ามาอาศัย
ใช่ อ่าฮะ
ให้คนเช่าไม่เท่ากับให้นกอยู่อ่ะ
ใช่ครับ
เออ
นกอยู่นี่ไม่ต้องใช้แต่เขาได้เงินเยอะกว่านะ
เดือนหนึ่งหลายแสนนะ
หลายแสนนะหลายแสน
หลายแสนเลยให้คนอยู่ก็ไม่ถึงแสนนะ ทำให้นกอยู่ดีกว่า
ใช่ครับให้นกอยู่ดีกว่า
เออประทับใจจังหวัดไหนมากที่สุดพูดถึงอ่ะ
ประทับใจก็เทียบ
ถ้าเป็นไปได้70จังหวัดอยากอยู่จังหวัดไหนที่สุดอะที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาก็ อย่างว่าเราก็ไม่ว่าจะไม่รักบ้านเกิดเราเราก็ชอบบ้านเกิดเราเราอุ่นไปตรงไหนก็มีพี่น้องเราอยู่ได้นะครับแต่จังหวัดที่เราแบบว่าไปแล้วเราประทับใจอยู่ไม่ยากเลยก็ผมแนะนำมาเพชรบุรีครับ
อ่า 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 เพชรบุรีเพราะว่า
ใช่ครับเพชรบุรี
มีน้ำตาลเมาเยอะ
มีน้ำไม่มันเป็นน้ำตาลสดครับไม่ถึงกับน้ำตาลเมาน้ำตาลสดที่นู่น
เออ
ครับผมค่อนข้างคนที่นู่นเขาค่อนข้างจะดีมีการกีฬามีวิ่งวัวลานมีอะไรที่เราไม่เคยเจอ
เออ เออ
ไก่ชนเราเห็นแล้วแต่เราไปเห็นวัวลานเอ๊ะเขาแข่งกันเอาวัวมาวิ่งวนๆเนี่ยเขาไปแข่งกันเพื่อประกวดว่าตัวไหนวิ่งเร็วตัวไหนล้มตัวไหนเดินสวย
เออ เออ ไอ้คำว่าวัวลานนี่เขาแข่งกันยังไงเขาจัดยังไงแข่งยังไงให้วัวมันวิ่งเป็นวงกลมเหรอ
ก็ ครับก็มีต่อแถวมัดต่อแถวกันเป็นเรียงหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วเขาก็ใครเด็กๆชาวบ้านเขาก็พาวัวที่เขาฝึกเนี่ยไป
อ่า
อันไหนเดินคอเชิดสวยเดินหลอดวิ่งไม่สะดุดไม่ล้ม
อ่า
ไม่จะเป็นเลี้ยงวัวแบบต้องอ้วนต้องอะไรนะก็วัวแบบเพียวๆเหมือนวัวกระโดนบ้านเราเลย
อ่า
แต่เขาจะฝึกตกเย็นมาเขาจะฝึกวัวเขาให้เดิน
ให้มันเดินเป็นวงกลมเงี้ยเหรอ
ครับเดินไปวงกลมเดินจนมันแบบเดินแรงมันไม่ตกมันไม่ถอยมันไปได้ของมันตลอดแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าไปแต่เราไม่กล้าไปอยู่ในสถานที่แบบนั้นมากเพราะว่าเหมือนบางทีเขาก็มีแบบก็ต้องเล่นการพนันกันบ้างแต่ผมก็ไม่ค่อย
แข่งวัวลานในที่นี้คือมันผิดกฎหมายเหรอเนี่ยมันเป็นลักษณะการพนันเงี้ย
มันผิดกฎหมายตรงที่ว่าเขามีการเล่นการพนัน มีการเล่นการพนันแต่ว่ามันเป็นประเพณีธรรมเนียมประเพณีของเขาเหมือนบ้านเราชนไก่
อืม อ่า
เออมันมาอย่างนั้นแหละเหมือนแต่ที่โน่นบางที่ก็ลึกกว่านั้นก็เป็นวัวชนแต่ว่าโบราณเนี่ย คนที่เขามีแค่ธรรมดาเขาก็ไปแข่งไปเล่นได้
อืม
มันเป็น กิจกรรมของบ้านเมืองเขาอะ
อื
ครับ
ม แล้วถ้าพูดถึงจะผ่านมาจังหวัดที่อยากจะอยู่ก็คืออย่างที่บอกไปเป็นจังหวัดนี้เอง
ใช่ครับเป็นจังหวัดเพชรบุรีครับ
การกินการอยู่สมบูรณ์
สมบูรณ์เป็นเมืองที่สมบูรณ์มากผักอะไรก็ราคาถูกครับ
แล้วที่เราไปอยู่ต่างอำเภอหรือว่าในตัวของจังหวัดนั้นเลย
อยู่ในอำเภอเมืองนะครับแต่เป็นเขตหาดเจ้าสำราญ
อ
เขต
ื
หาดเจ้าสำราญเขาก็บรรยากาศดี
ม
มีทะเลมีอะไรก็จากตัวเมืองก็ไม่ไกล
จะมีโอกาสอยากจะไปเที่ยวอีกไหม
ไปครับไปก็บอกลูกหลานแล้วก็จะพาไปแล้วเราได้ไปเห็นอะไรนะแก่งกระจานสถานที่คนไปเที่ยวอะไรเขาก็สนุกสนานด้วย
อ๋อเออ
เราเคยไปแบบเห็นเขา ล่องแพมาเราก็แบบใช้ไมค์
อ่า
ทักทาย อ้าวสวัสดีครับพี่น้องเป็นไงเขาก็แบบเข้าใจผิดเราเอ้าสวัสดีครับหมอปลาเขาก็ไหว้เราทุกคนเลยเราก็โอ้โหตายแล้วไอ้คนที่อยู่ไปกับเราก็
เนี่ย เนี่ย
อดขำไม่ได้ แต่เราก็ใช้วิธีเชียร์
เนี่ย เนี่ย
เอามาสองสามครั้งเอาคันเลยมาแล้วเราก็เชียร์แบบเหมือนเชียร์ไอ้อะไรนะแข่งเรือยาว
เออ
<laughs> จำเอาก็พูดไปให้เขาสนุกสนานพอถึงเวลาเราเชียร์ entertain เขาปุ๊บเขาเนี่ยก็ค่อนข้างเขาก็ทำตามเราที่เราเชียร์
<laughs> ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่หมอปลาไปทำงานแล้วก็อยากจะถ้ามีโอกาสถ้าให้อยู่ใน 77 จังหวัดก็คงอยากอยู่จังหวัดนี้
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แต่ถามว่าจังหวัดเรามันก็ความสมบูรณ์ก็ ทางนู้นกับทางนี้แตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน
ทางนี้แตกต่างกันทางนี้บ้านเราค่อนข้างจะแรงกว่า
อืม
สถานที่ท่องเที่ยวน้อยกว่าเศรษฐกิจการเงิน เงินเฟ้อมันอันนี้กว่ากัน
อืม
การใช้จ่ายมันน้อยน้อยกว่า
อืม
เพราะบ้านเรามันไม่มีเมืองอุตสาหกรรม
อ่า
ไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบ น่าติดตามที่ทำให้ต่างจังหวัดเขาเข้ามา บ้านเราก็ถือว่าเป็นเมืองรองเป็นเมืองรอง
อืม เออเออเป็นเมืองรองใช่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 เนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ถ้ามีโอกาสอยากจะเชิญชวนคนมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์อยากจะบอกอะไรพี่น้องทั่วทั้งประเทศไทยหน่อยอยากจะมาเชิญชวน
ครับ ชวนกันทางประเทศก็เข้ามาดูฮะเราก็ยังมีตรงที่ว่าเรายังมีช้างมีงานช้างแฟร์ที่แสดงช้างของแต่ละปีของจังหวัดสุรินทร์เรา
ท่องเที่ยวเมืองสุรินทร์เนาะ มีช้างมีปราสาท
มีช้างมีปราสาทเมืองเก่านะเมืองธมอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ที่ค่อนข้างที่จะ มีการบูรณะรักษาดูแลดีมากครับ
อืม
อีกไม่กี่วันนี้ได้ยินข่าวว่าทางจอมพระเขาก็จะจัดงานปราสาทจอมพระ
อ่า
ผมเคยไปเห็นแต่ผมเด็กน้อยแล้วไปทำงานแล้วที่ว่าเอ๊ะทำไมเขาทิ้งปราสาทเล็กๆอันนี้ไว้ไม่บูรณะเลยน่าจะมีช่วงหลังเนี่ยที่เขาไปก็เริ่มเห็นบูรณะกัน
เออ อ
แล้วเขาจัดืงานสมโภชกันที่อำเภอจอมพระ
ม อันนี้ก็เชิญชวนเนาะ
ใช่ครับก็เชิญชวนผมก็มีโอกาสผมก็จะไปเหมือนกันถ้าไปผมจะเก็บภาพมาให้ชมแล้วกัน
อ่า อ่าได้ได้ได้
แต่ไปค้นดูก่อนว่าวันไหน
<laughs> ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเนาะ
ฝากเลยครับยังไงก็ติดตามช่องผมแล้วกันครับ
<coughs>
ช่องชันชัยศรีสุขครับ
ครับ กับ Facebook อะฮะ
ทาง Facebook ก็ชื่อเดียวกันครับผม
ครับอย่าลืมไปกด
ตัวนี้ฮะ
Subscribe ด้วยเนาะ
ครับผม
ครับยังไงเชิญชวนมาเที่ยวสุรินทร์เยอะๆเนาะ
ใช่ครับเชิญมาครับ
<laughs> โอเคครับผม
มาครับเจอถ้าอยากเจอผมอยู่ตรงนี้นะครับ
เออ
ตลาดสดหอนาฬิกา
เออ เออ
สุรินทร์
เออ <laughs> ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
<chuckles>